สวัสดีครับ วันนี้ผม TANA IT AND GRAPHICS นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดรูปด้วยโปรแกรม Photoshop Mix เป็นโปรแกรมฟรีสำหรับการตัดรูป die-cut ต่างๆนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดบวกเพิ่มเป็นกระดาษเปล่านะครับ ขนาด 1920 คูณ 1080 นะครับ ให้เราบวกเพิ่มรูปนะครับ ให้เราใช้เป็นรูปที่เราอยากต้องการตัด วันนี้ผมจะใช้เป็นรูปของตัวแอป Keynote นะครับ ที่เราไปแคปมาจากหน้า App Store Play Store เพื่อมาตัดนะครับ เราจะใช้เครื่องมือด้านล่างที่มีชื่อว่า Cut Out นะครับ ในการไดคัตรูป ให้เราแตะวาดไปที่รูปตรงๆเลยนะครับ วาดให้รอบรูปนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดถูกต้องนะครับ แล้วเราขยายรูปไปตัวเต็มกระดาษ layer นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดส่งนะครับ กดบันทึกไปที่ Image นะครับ แล้วก็กด Save หรือจะแชร์ไปทาง Facebook อีเมล Line แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่นะครับเป็นการไดคัตรูปแบบง่ายๆนะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop Mix นะครับ สวัสดีครับ กดติดตาม Facebook IG หรือว่าติดต่องานได้ที่ทาง LINE แอดด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ